สวัสดีค่ะ เป็นคนคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่ชอบซื้อเสื้อผ้ามือสอง หมา มีคนชอบถามเสมอว่าเราชอบซื้อของมือสองไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าปลอกหมอนผ้าปูที่นอน ผ้าห่มหมาของมือสองเป็นอะไรที่มัน เรียกร้องหาเราเหลือเกินเหมือนมีพลังงานบางอย่าง คนไม่คิดก็ไม่คิดไอ้คนคิดก็คิดจังเลยนะคะวันนี้เราจะมาพยากรณ์กันนะว่าเสื้อผ้าที่คุณซื้อมาเสื้อผ้าอาภรณ์ของใช้อันนี้ไม่รวมเกี่ยวกับเครื่องประดับนะคะ เครื่องประดับมันจะมีเรื่องของเจ้าเข้าเจ้าของซึ่งบางคนนี่ห่วงเหลือเกินขอเจ้าเข้าเจ้าของดั้งเดิมเก็บหอมรอมริบเหลือเกินนะคะอันนี้แยกออกไปเดี๋ยวทำคลิปต่างหากแต่มูเตลูวันนี้นะคะความเชื่อวันนี้ เสื้อผ้าอาภรณ์กระเป๋ารองเท้าผ้าห่มผ้าปูที่นอนปลอกหมอนผ้านวมพรมเช็ดเท้าสิ่งของเหล่านี้ที่เราชอบซื้อมาอยู่ในเคหสถานอยู่ในบ้านของเราอยู่ในห้องของเรา มีอาถรรพ์หรือไม่ เราจะเป็นภาพรวมนะคะหรือว่าดวงของเราเนี่ยเป็นคนดวงแข็งซื้อมาแล้วไร้ซึ่งอาถรรพ์เราจะเปิดแค่ตรงนี้ค่ะยินดีต้อนรับสู่ Mahanakhon Tarot มหานครที่เต็มไปด้วยเรื่องของมูเตลูเราจะมาเปิดเผยกันนะคะ เลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้าค่ะเดี๋ยวค่อยมาขยายความกัน เลือกหมายเลข1หรือหมายเลข2ค่ะ หมายเลข1หรือหมายเลข2นะคะกองนี้นะคะเดี๋ยวแยกให้ดีกว่าไหม จะได้เข้าใจเนาะกองหมายเลข1กับกองหมายเลข2นะคะมาใครที่เลือกกองหมายเลข1เรามาพยากรณ์กัน นะคะอ่ะกองหมายเลข1นะ โอ้โห สิ่งที่คุณได้มา มันเป็นเหมือนกับว่าสิ้นสุดของคนคนนั้นไปแล้วเดี๋ยวมาขยายความหน่อยนะคะมาขยายคนที่เลือกกองหมายเลข1ขออนุญาตขยายความตามนี้นะคะ กองนี้นะคะต้องบอกว่าพลังงานของคุณนั้นเป็นพลังงานที่ ถือว่าของนั้นได้ถูกบริจาคแล้วได้สิ้นสุดอายุขัยของคนคนนั้นไปแล้วนะคนที่เลือกกองหมายเลข1หรือเขาคนนั้นได้ บริจาคเป็นทานหรือยังมีชีวิตอยู่แล้วก็บริจาคหรือสิ้นอายุขัย ญาติพี่น้องเอามาบริจาคนะคะภาพเป็นภาพเหมือนการกรวดน้ำนั่นหมายความว่าสิ้นสุดแล้วแหละนะคะแต่ถามว่ามีเจ้าเข้าเจ้าของมีเจ้าของหมดแหละแต่เขาตัดกรรมไปหมดแล้วตัดบ่วงของความหวงของ ตัดในเรื่องของการที่จะต้องมาตามทวงแล้วแสดงว่าของสิ่งนั้นของวินเทจเหล่านั้นเสื้อผ้าอาภรณ์รุ่นคุณตาคุณยายเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ชอบซื้อเหลือเกิน ถือว่าไม่ได้มีอาถรรพ์ในระดับแรกแล้วเดี๋ยวเราไปขยายความกันนะคะ สิ่งนี้มันน่าจะเป็นเรื่องของคำพูดคำจามากกว่า ดวงของคุณนะคะ ถ้าซื้อพวกเสื้อผ้าอาภรณ์ตามที่พูดไปเนี่ย พลังงานเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงหรอกนะคะ เพราะว่ามันเป็นของคนตายไปแล้ว หรือว่าเป็นของที่สิ้นสุดนะคะ ไม่ได้มีการหวงของเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีอาถรรพ์ใดๆ ใช้ได้ตามปกติเลยนะ ทีนี้บางครั้งเนี่ยคนที่ชอบซื้อของมือสองบางครั้งก็จิตใจอ่อนไหวแบบคิดไปเองนะคะ คิดไปเองว่าเอ๊ะไปเรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันเหมือนมีอาถรรพ์จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอาถรรพ์อะไรเลย ดวงของคนค่อนข้างที่จะ ไม่มีค่ะ ถ้าเป็นสิ่งที่คุณซื้อมาไม่มี ไม่ต้องไปดูดวง ไม่ต้องไป แก้อาถรรพ์ไม่ต้องไปอะไรเลยนะคะ ถ้าคุณเลือกกองหมายเลขหนึ่งมันเป็นเพราะว่าคุณกลัวตามคำพูดของคนมากกว่า คุณกลัวเพราะว่าความรู้สึกที่คนขายบอกว่าโอ้โหชิ้นเนี้ยนะ เจ้าของหวงมากเลยกว่าจะได้มา เป็นเฉพาะเป็นคำพูดที่ เป็นคำพูดหวังเงินหวังทองหวังปั่นราคามากกว่าโอ้เสื้อตัวนี้นะ อันเนี้ยนะ เจ้าคนดังนะ แล้วใส่ในวันที่ เสียชีวิตอะไรประมาณนี้ มันเป็นคำพูดที่สร้างมูลค่ามากกว่านะคะ มันจึงทำให้กลายเป็นว่า โอ้โห เสื้อตัวนี้อาภรณ์เหล่านี้ขลังจริงๆไม่มีอะไร เป็นการสิ้นสุดฝังกลบหมดเรียบร้อย บริจาคเป็นทานเรียบร้อย และคนบริจาคมีทั้งมีชีวิตอยู่ และก็ไม่มีชีวิตนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ซื้อใช้ได้ตามชอบใจเลย ไม่ได้มีอาถรรพ์เลยนะคะ โอ้ สบายๆค่ะ คนเรามันชอบของแบบนี้นะคะ สบายใจได้ ในเมื่อชอบของแบบนี้ก็ไม่ได้ต้องคิดตัวจริงๆแล้วตัวคุณน่ะ ถ้าไม่ฟังประวัติเอาแค่ความชอบสบายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์แก้วไม่ใช่แก้วแหวนเงินทอง เสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ ของใช้ผ้ามงผ้าม่านอะไรคุณใช้ได้ หมวกได้ ไม่มีปัญหา ไม่มีอาถรรพ์ตามติด ไม่มีอะไรเลย สิ้นสุดวารกรรมจริงๆ เป็นการบริจาค เป็นการให้ได้มาโดยที่ไม่มีวิญญาณร้าย หรือว่าวิญญาณอาฆาต หรือว่าวิญญาณหวงทรัพย์ ไม่มีเลยนะคะ สิ้นสุดจริงๆ ไม่มีอะไร สบายใจได้ คนที่เลือกกองหมายเลขหนึ่งอ่ะ ถือว่าตอบโจทย์แล้วนะคะ แหม ชอบส่งกันมาให้ทำเรื่องราวของความน่ากลัวแบบนี้ กังวลใจ คิดจะใช้ไม่ต้องกังวล แต่จริงๆแล้วคนที่เลือกกองหมายเลขหนึ่งเนี่ย เหมือนกับว่าชอบแล้ว ไม่ได้มีความกังวลใจ แต่อ่ะ เลือกกองซะหน่อย ดูซะหน่อย เพราะว่ากลัวว่าเผื่อมีบางตัว แหม มีเหมือน รอยอะไรมาติดคราบอะไรมา ไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่ได้มีอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กล่องหมายเลข2ที่น้องๆเลือกกันเข้ามานะ มาต่อที่กองหมายเลข2ที่เลือกกันเข้ามานะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทางไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ ชอบฟังต่อเลือกกองแล้วฟังต่อนะคะ ไม่ได้ต้องการให้กังวลใจใดๆ ถือว่ามาร่วมฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ สิ่งที่คุณซื้อมาเสื้อผ้าอาภรณ์อะไรต่างๆนะคะ มีอาถรรพ์มีวิญญาณร้ายไหม แต่ถ้าเปิดไพ่ใบนี้คนที่เลือกกองหมายเลข2แสดงว่ามันเป็นเหมือน ของใช้ที่ บางครั้งเนี่ย มันเหมือนผ่านพิธีกรรมเนาะ แสดงว่าคุณอาจจะชอบพวก เขาเรียกว่าเสื้อผ้าที่ดูแปลก เสื้อผ้าชนเผ่า เสื้อผ้าที่เป็นเหมือนกับว่าไม่ค่อยเคยเห็น เสื้อผ้า Limited Edition ที่มักจะใส่แบบในเฉพาะกิจเฉพาะการ เฉพาะการทำบุญสุนทาน น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่ามีวิญญาณไหม เดี๋ยวขอเปิดไพ่เสริม ถามว่าเสื้อผ้าเหล่านั้นผ่านพิธีดีกว่า ผ่านเรื่องราวดีกว่า ผ่านการนุ่ง ผ่านการใช้ สำคัญสำคัญตามงาน บางคนชอบซื้อผ้าถุงโบราณอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าของดั้งเดิมอาจจะเคยใช้ไปงานพิธีต่างๆ บางคนชอบผ้าพันคอ ผ้าไหม โอ้โห ลายทอสวยๆ ซึ่งอาจจะผ่านการใช้งานตามพิธีสำคัญมากกว่านะคะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะ โอ้โห เป็นไพ่จระเข้ ถามว่าสิ่งที่คุณได้มาเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะหายาก และเสื้อผ้าบางตัวเนี่ยนะคะ ก็มีความวิจิตร หรือว่ามีความงดงาม และมีความแปลกตานะคะ ถ้าชอบเล่นผ้าโบราณ ก็น่าจะผ่านพิธี หรือผ่านการใส่ในงานพิธีต่างๆเกิดขึ้น ถามว่าบางชิ้นน่ะต้องยอมรับว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่างแอบแฝงเนาะ ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวของอาถรรพ์หรือว่าเรื่องเล่าที่น่าจะ ตกรุ่นสู่รุ่น หรือว่าเสื้อผ้าที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ จะสังเกตดีๆบางคนน่ะโบราณโบราณคุณตาคุณยาย หรือว่าใส่เสื้อผ้าที่แบบว่าสวยๆงามๆ ป่านนี้ก็อาจมาขายทอดตลาดแล้วนะคะ คุณชอบความแปลก คุณชอบเสื้อผ้าอาภรณ์ของใช้ที่มีความแปลกในแต่ละประเทศ คุณชอบของที่มันแปลกตาที่ซึ่งไม่สามารถหาซื้อได้ ดังนั้น เสื้อผ้าตามพิธีกรรมต่างๆ งานเฉลิมฉลองของแต่ละประเทศออกขายทอดตลาดคุณก็ซื้อมาเก็บเนาะหรือว่าคนที่เขาใส่ตามพิธีใดๆ คุณน่าจะมีพลังงานนะคะ ผ่านการใช้ในตามพิธีต่างๆนะคะ เป็นเสื้อผ้ายุคย้อนยุคโบราณโบราณ มีวิญญาณ มีความอาถรรพ์ ของผู้สวมใส่ ผู้สวมใส่นั้นอาจจะเป็นโหราพยากรณ์อาจจะเป็นพ่อมดหมอผี อาจจะเป็น ผู้นำทางศาสนาอาจจะเป็นคนที่ชอบใส่หรืออาจจะเป็นที่ตัวชุดเช่นชุดนี้มักจะตัดใส่ในพิธีสำคัญไม่ว่าจะเป็นพิธีทางความเป็นมงคลหรือพิธีที่ไม่เป็นมงคลแต่ว่าเราไม่รู้ไงแต่ละประเทศเนี่ยมีการใส่ไม่เหมือนกันแต่เรารู้สึกว่ามันแปลกและเราไม่เคยเห็นเราจึงชอบพอเข้าใจนะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชุดเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์โบราณโบราณผ่านการใส่ในยุคสมัยโบราณและมาจากหลายประเทศนะคะ จริงๆแล้วคนที่เลือกกองนี้ ต้องเดี๋ยวต่อด้วยคลิปหน้าต้องดูเรื่องเครื่องประดับด้วยพวกลูกปัดโบราณคือคุณชอบความเป็นโบราณที่มันชวนหลงไหลแบบมีเสน่ห์เหมือนกับว่าเวลาคุณไปเจอเสื้อผ้าหรือว่าอาภรณ์ใดๆเนี่ยมันเหมือนกวักมือเรียกคุณนะคะมันทำให้คุณดึงดูดสายตากลับไปนอนคิดแล้วต้องกลับไปซื้อเนี่ยกลับไปนอนคิดแล้วต้องกลับไปซื้อหามาจนได้มีผู้คนมากมายมีไพ่เรื่องของโชคชะตานะ มีของจักรราศีมีของความเชื่อนะคะ โอ้เป็นเสื้อผ้าสวมใส่ที่มีประวัติ ถ้าถามว่ามีวิญญาณไหมมีค่ะ แต่ถามว่าทำให้คุณทุกข์ไหมไม่ทุกข์แต่ว่าถ้าคุณเก็บไว้บางชิ้นสามารถสร้างมูลค่ากลายเป็นของหายากหรืออาจจะมีราคาสูงในอนาคตค่ะ โอ้โหเห็นไหมเป็นผู้นำชนเผ่าเป็นชุดความเชื่อนะคะเป็นชุดที่สวมใส่ในพิธีสำคัญสำคัญจะพูดยังไงดีว่ามีความอาถรรพ์ในชุดของเขาดีกว่ามีความอาถรรพ์ในงานที่ใส่ชุดเหล่านี้และก็มีความอาถรรพ์ในตัวตนของผู้ใส่แต่ถามว่ามีผลต่อคุณไหมมันมีผลถ้าคุณไปล่วงรู้ถึงประวัติอย่างแท้จริงมันจะเหมือนกับว่าดึงดูดคุณเข้าสู่ห้วงของความสำคัญในแต่ละเสื้อผ้าอาภรณ์เหล่านั้นนะคะและบางครั้งบางตัวเนี่ยก็มาจาก การถูกฆาตกรรมหรือว่าอุบัติเหตุด้วยมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ชุดตรงนั้นมันอาจจะเป็นชุดของคนคนนั้นที่อาจจะมีอุบัติเหตุหรืออะไรแล้วเขาก็บริจาคเมื่อสิ้นนะคะนั่นหมายความว่าเสื้อผ้าเหล่านั้นมีประวัติเสมอ แล้วก็เสื้อผ้าก็มีความอ้างอิงถึงศาสนาด้วยและความเชื่อด้วยดังนั้นไม่แปลกคนที่หลงไหลด้านนี้มักจะสะสมของแปลกที่เป็นเสื้อผ้าอาภรณ์แปลกๆจากทั่วทุกมุมโลกดังนั้นล้วนมีจิตวิญญาณของอาภรณ์เหล่านั้นหรือแม้กระทั่งผู้สวมใส่คนก่อนหน้านั้นและถ้าถามว่าคุณไม่กลัวคุณเก็บเอาไว้ได้เลยสิ่งเหล่านี้จะสร้างมูลค่าให้คุณในอนาคตแบบคาดไม่ถึง แบบ พลิกชีวิตได้เลยอ่ะขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะถ้า ชอบสายเก็บสะสมของโบราณเนี่ยคนที่เลือกกองสองเนี่ยสามารถสร้างพิพิธภัณฑ์หรือว่าสร้างแหล่งความรู้เกี่ยวกับ โบราณเสื้อผ้าอาภรณ์ได้เลยนะ ถ้าชอบแบบนี้คือเป็นคนใจแข็งแล้วก็ใจแกร่งพอสมควรและเป็นคนที่มักจะชอบซื้อหรือไปเดินซื้อตามแหล่งที่มันหายากหรือว่า ตามสถานที่ที่คนไม่ค่อยเดินกันแล้วเรามักจะไปเจอของเหล่านี้ค่ะมันอาจจะเป็นของที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเยอะๆแบบนี้คุณเป็นคนไม่กลัวและคุณเป็นคนชอบดังนั้นไม่แปลกที่จะต้องมีพลังงานล้อมรอบตัวคุณแต่พลังงานเหล่านั้นเนี่ยถ้าคุณ วันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นสินทรัพย์เป็นทรัพย์ก็ได้ไม่ได้มีผลลบผลโทษอะไรกับคุณนะคะเพราะว่า มันเหมือนกับว่าคุณรู้ประวัติแล้วคุณก็เข้าใจแล้วคุณก็ไม่กลัวและคุณก็ชอบด้วยก็เลยไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายนักนะคะแล้วคุณก็กลายเป็นคนแบบคุณเป็นคนที่มีของดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกายด้วยหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางสถานที่เก็บของคุณก็อาจจะมีความเชื่อด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าช่วยคุ้มครองป้องกันคุณไปได้ไปโดยอัตโนมัติอย่างที่บอกค่ะเป็นความเชื่อฟังหัวเราะไปได้นะคะคอมเมนต์สุภาพได้แต่ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ เขาเรียกว่ามหานครแห่งการมูเตลูวันนี้พามาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูซิใครที่ชอบลูกปัดทองคำใครที่ชอบแหวนโบราณใครที่ชอบตุ้มหูโบราณใครที่ชอบอาภรณ์สร้อยคอเงินเงินทองทองโบราณดูสิคะว่ามีอาถรรพ์หรือเปล่าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ